สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาเก็บผักชะพูหรือผักอีเลิศนะคะ จะเก็บไปทำอาหารนะคะ ไปไว้ทานอาหารทำอาหารทานค่ะนี่สวยงามมากด้านหลังจะเป็นต้นของเขานะคะ ผัก เดี๋ยวพาไปชมเลยค่ะ นี่ค่ะผักเกิดตามธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้เกิดเองนะคะ ปลูกแต่ว่ามันธรรมชาติสุดๆนะคะ นี่ปลอดสารพิษนะคะ ผักอันนี้มีประโยชน์มากมายนะคะ สามารถทานสดก็ได้ ทานสุกก็ได้ไปทำใส่แกงองแกงอ่อมเนี่ยอร่อยมากจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะกลิ่นหอมเฉพาะตัวนั่นเองนะคะ ปลูกง่ายนะคะ สามารถปลูกแบบ นำแบบนี้ไปเสียบเสียบไว้ได้เลยนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาเองนะ มีรากแตกรากงอกขึ้นมาเองนะคะเหลือลำต้นก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ไปทำอ่ากินกับอ่ายำแหนมหรือว่ากับ ลาบกับก้อยอะไรก็เข้ากันนะคะ อร่อยนะคะ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ประโยชน์มากมายนะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ ทานได้ทั้งสดและ สุกไปใส่แกงอ่อมนี่จะหอมหอมเลยนะคะ นี่บางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็จะไม่ชอบกินแล้วแต่นะคะ ส่วนเราก็ชอบนะคะนี่เราเก็บได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ไปไว้ทำอาหารนะคะ แต่ส่วนทำอะไรยังไม่แน่ใจนะคะ กินสดก็ได้นะคะ เนี่ยเวลาไอบรรเทาอาการไอได้ด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะ นำไปนำใบเขาเนี่ย ไปทานกับไปใส่เกลือนิดนึงแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวนะคะ สามารถบรรเทาอาการไอได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวยงามมาก